เรา พวกอยู่ในสังคมออนไลน์ Facebook ทั้งหลายหรืออื่นๆเนี่ยจะทำบุญเนี่ยท่านมีคำแนะนำอะไรให้เหมาะสมกับพวกเราบ้างเจ้าค่ะ
มีสังคมออนไลน์ติดต่อกันก็สะดวกในการที่จะ บอกข่าว นั้นข่าวที่จะบอกกันเนี่ย ยิ่งเรามาเจอกันเพื่อบอกข่าวบุญก็เอาสังคมออนไลน์มาให้เป็นประโยชน์ ก็ขออนุโมทนาและสิ่งที่เราจะทำไปเนี่ยทำเพื่อไปเผยแผ่ ธรรมะอีกทีหนึ่งเอาธรรมะที่พระเจ้าได้ประกาศไว้แล้วมาประกาศให้คนที่เขายังไม่ได้ยินหรือได้ยินแล้วยังไม่เข้าใจ ให้เขาได้ฟังใหม่ฟังซ้ำฟังบ่อยๆให้จนเข้าใจให้มีหลักการที่จะเอาไปปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ของทุกๆคน เรามาทำตรงนี้เพื่อเป็นสื่อทำให้เกิดเป็นสื่อขึ้นมา เราเรียนวารสารก็คือทำสื่ออันนี้สื่อทั่วๆไปเราก็ทำมาแล้วตรงนี้เอาสื่อที่จะทำให้คนได้พ้นทุกข์ ได้มาทำตรงนี้บ้าง น่าจะเป็น เอา Social Network เนี่ยมาใช้เพื่อให้เป็นบุญขึ้นมา
ครับ ขอบพระคุณครับท่านครับสาธุครับ
สาธุค่ะ